โดดไปแล้วผม ลุ้นกันไปยาวๆผมพี่เสือของเราโดดไปแล้วผมโดดไปแล้วจังหวะนี้ยังไงซองเลมาสองเลมาสองเลมาสองเลมาซองสุดท้ายอู้ซองสุดท้ายไม่มาแต่วายมาแทนซองเลซองมาเลย
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีชาว All In กันทุกคนนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมเสือเช่นเคยครับผมวันนี้เราจัดกันแบบโหดๆแล้วผมทุน 350ครับผมตาเราจัดกันเป็นตาละ10แล้วผมเพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์เข้ามาเยอะด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่ ครับผมเพื่อการไม่เสียเวลาก็ไปกันเลยสิครับผมไป จัดกันไปยาวๆแล้วผมเพื่อการไม่เสียเวลาก็จัดกันแบบตึงๆไปเลยผมตาละ10มาจัดกันมาเรื่อยๆผมจังหวะนี้ยังไงวายมาผมไม้แรกของเราโห สุดจัดๆครับผมวายเด้งมาซ้อนกันผม4ตัวเรียกได้ว่าสุดจัดๆ3ตัว4ตัวไปเลยครับผมโอ้โหจังหวะนี้ไงส้มมา212คูณ10ไป แล้วนี่ครับผม ไม้นี้ จัดหนักจัดเต็มจัดตึงไปเลยผมโอ้โหไม้แรกของเรามาแล้วครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผม400 กว่าแล้วผม400 กว่าไปแล้วจังหวะนี้ยังไงไหลมายาวๆผมจังหวะนี้500 600ไปแล้ว700 800ยังไง2120.00กันไปเลยนะครับผม ไม้นี้เร็วสุดจัดๆก็ ขออนุญาตขยับครับผมตาละ60ไปเลยนะครับผม60ไปเลยครับผมจัดกันไปยาวๆผม60ครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันไปเรื่อยๆผมจังหวะนี้ยังไง พี่เสือของเราก็แจกกันแบบต่อเนื่องไปเลยบนจังหวะนี้ไงวายมาอีกวายส้มมา 36.00เรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผมอ่างเปาก็มาจังหวะนี้ยังไงไหลมายาวๆผมยังไม่มาผม
Nice.
ยังไม่มาเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับผมจัดกันไปยาวๆวายมาอีก
Nice.
36.00ครับผม 36.00มาอีกครับผมจังหวะนี้ยังไง มาผมไม้นี้ยังไงคูณ10หรือเปล่าจังหวะนี้พวงมณีมาจ้าพวงมณีมาผมพวงมณีมาวายมายังไง จัดกันมายาวๆจังหวะนี้ไงพวงมณีพวงมณีพวงมณีมาโอ้โหจังหวะนี้พวงมณี1,500คูณ10ไปเร็วนี่ครับผม เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปแล้วผมไม้นี้โอ้โหพี่เสือเราโบกมือโอ้โหยิ้มหวานเลยจังหวะนี้ 2,000 กว่าไปแล้ว 2,000 กว่าไปแล้วผม สุดจัดๆแล้วผม 2,500 2,600 ไปแล้ว 2,700 ยังไง 2,800 ก็มา 2,800 3,000 ไปแล้วผม 3,000 ไปแล้วนะครับผมโอ้โหไม้นี้ เรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผม เฮ้ย 15,000 ไปแล้ว 15,000 ไปแล้ว ไม้นี้โอ้โหจะบ้ากระมังกันแล้วจังหวะนี้ ไม่ไหวครับผมอย่างนี้ขออนุญาตจัดไปเลยผม ตาละ500ไปเลยครับผมโอ้โห จัดครับผมตาละ500แบบตึงๆแล้วผมโอ้โหบวกมา 17,000 อย่างนี้ต้องตาละ500ไปเลยครับผมเรียกได้ว่าลุยกันแบบยาวๆเลยผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ จังหวะนี้ยังไงโอ้โหวายมาวายมาอีกสวยครับผมสวยวายเด้งมาส้มมาอีก 300.00เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะจ๊ะโอ้จังหวะนี้วายเด้งมาอีก เรียกได้ว่าสวยงามครับผมสวยงามวายเด้งมาวายเด้งมาอย่างสวยพี่เสือยังไงพี่เสือยังไงโอ้โหจังหวะนี้ยังไม่มีอะไรมาผมส้มไม่มาโอ้โหอังเปาไม่มาจังหวะนี้โอ้โห เรียกได้ว่าไหลกันมาแบบยาวๆเลยทีเดียวผมจังหวะนี้ไงพี่เสือของเราโดดแล้วผมโดดไปแล้ว ลุ้นกันไปยาวๆผมพี่เสือของเราโดดไปแล้วผมโดดไปแล้วจังหวะนี้ยังไงซองเลมาสองเลมาสองเลมาสองเลมาซองสุดท้ายอู้ซองสุดท้ายไม่มาแต่วายมาแทนซองเลซองมาเลยอ้าวมันคูณ10ไปแล้ว เรียกว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าไม้นี้จัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยนะครับ 18,000 ไปแล้ว 18,000 19,000 ไปแล้ว 20,000 ไปแล้วโอ้โห เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงแล้วจังหวะนี้ยังไง 25,000 26,000 27,000 28,000 ไปแล้ว เอาแล้วผมจังหวะนี้ยังไงโอ้ 50,000 ไปแล้ว 50,000 ไปแล้วครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับไม้นี้โอ้โห เราก็จัดกันแบบต่อเนื่องเลยผมตาละ500ไปเลยผมแบบไม่หยุดยั้งครับผมเราก็จัดกันไปเรื่อยๆผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนประทัดมายังไงประทัดมาไม่สนครับผมวายมาวายเด้งมาประทัดมาอีก500เรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผมพี่เสือของเรายิ้มแฉ่งกันไปเลยทีเดียวนะครับผม เราก็จัดกันมายาวๆจังหวะนี้ประทัดมาหรือเปล่าประทัดมาหรือไม่ประทัดไม่มาผมประทัดไม่มาไม่เป็นไรเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยผมโอ้โหอังเปามา 800อังเปามา800เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยผมจังหวะนี้ยังไงวายมาอีกวายมาอีกสวยงามครับผมสวยงามมาจังหวะนี้วายเด้งมาอีกโอ้โห
Nice.
เรียกได้ว่าตึงจัดๆแล้ววายมายังไงวายมาหนมตาลมาอีกโอ้โห เอาแล้วไงล่ะคุณเอ๋ยไม้นี้เรียกได้ว่าจัดมา 10,000ครับผม เอาแล้วผมแล้ววันนี้พี่เสือเราก็บวกมา 64,862.00 นะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ